พระพุทธรูปปางไสยาสน์องค์นี้เป็นพระพุทธรูปก่ออิฐถือปูน ขนาดองค์พระยาว1เส้น 6 วา สูงตั้งแต่พื้นถึงพระรัศมีวัดได้ 8 วา ฐานยาว1เส้น 10 วา กว้าง 4 วา 2 ศอก ถือว่าเป็นพระนอนที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ ซึ่งสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีได้สร้างไว้เป็นอนุสรณ์เมื่อปีพุทธศักราช 2413 ค่ะ วิหารสมเด็จ วิหารหลังนี้เดิมคือศาลาดินที่สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีได้เคยมาพำนักอยู่เพื่อควบคุมการก่อสร้างองค์พระพุทธไสยาสน์หรือพระนอนองค์ใหญ่องค์นี้ วิหารสมเด็จตั้งอยู่บริเวณใจกลางของวัดสะตือค่ะ ศาลาดินหลังเดิมเป็นไม้โปร่งหลังคามุงด้วยสังกะสี ใช้สลักเดือยแทนตะปูทั้งหลัง แต่ปัจจุบันชำรุดทรุดโทรมลงไปมาก จึงได้มีการก่อสร้างศาลาดินขึ้นใหม่ในสถานที่เดิม อย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ค่ะ